ติดตามความรู้รีวิว DIY ดีๆ ได้ที่ กลุ่ม Facebook Yaris ativ Society
จากการทำครั้งที่แล้วนะครับ ที่เราเปลี่ยนพอร์ต USB 2.1 เป็น Type C นะครับ แล้วเวลาเราชาร์จแบตมันก็จะเป็นการชาร์จแบบปกติเนาะแต่ทีนี้เราจะมาอัปเกรดกันนะครับ โดยการทำให้มันเป็นชาร์จด่วนนะครับ ก็โดยซื้ออะแดปเตอร์แบบนี้นะครับ แปลงไฟจาก 5 โวลต์นะครับ เป็น 12 โวลต์นะแบบนี้ แล้วก็ใช้ตัว ชาร์จด่วนแบบนี้นะครับ ที่เป็นชาร์จด่วนนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เสียบมันเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ไป connect กับสายนะครับ ที่เราทำไว้ครั้งที่แล้วเนาะเราก็เอาตัวเนี้ย connect แทรกมันเข้าไปนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเป็นชาร์จด่วนนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ตัวนี้เราก็เสียบจาก 2 1 ออก 2 นะครับ เข้ามาที่ อะแดปเตอร์แปลงไฟนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีไฟขึ้นเนาะนี่แล้วเราก็ใช้หัวชาร์จด่วนตัวนี้นะครับ แปลง 12 โวลต์ให้เป็นชาร์จด่วนนะครับ แล้วก็ใช้สายชาร์จด่วนที่เราครั้งที่แล้วที่เราทำไว้ตรงนี้นะครับ ที่รองรับชาร์จด่วนเนาะเสียบเข้าไป แล้วก็เป็น USB Type C ออกตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะได้เป็นตัว ชาร์จด่วนแล้วนะครับ อันนี้เป็นการอัปเกรดขึ้นมาอีก 1 ขั้นนะครับผมเรียบร้อยขอบคุณครับ
Yaris ativ Society.